สวัสดีค่ะ หมวยชลิสาเกตแก้วนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หมวยก็จะมาขออนุญาตนะคะนำนักลงทุนหรือว่าในทุนทั้งหลายนะคะ ที่สนใจในพื้นที่ลักษณะการเกษตรนะคะ ก็คือพื้นที่นี้นะคะ หมวยจะขอชงขอดันนะคะ เพราะว่าทำไมหมวยถึงกล้าบอกว่าขอชงขอดันนะคะ เหตุผลคือพื้นที่ตรงนั้นหมวยได้ไปสืบมาแล้วนะคะว่า เจ้าทรัพย์นะคะ เจ้าของแปลงตรงนี้นะคะ ขายถูกค่ะ ขายถูกจริงๆนะคะ ขายถูกกว่าพื้นที่รอบข้างเรานะคะ ที่เขามีการบอกขายไปนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ เหมาะที่จะ ทำการเกษตรนะคะ สร้างบ้านหรือว่าท่านที่สนใจนะคะ อาจจะจับเป็นแปลงนะคะ เป็นแปลงจัดสรร พื้นที่จัดสรรขายเป็นหรือว่าแบ่งเป็นล็อกๆๆๆขายก็ได้นะคะ ก็ทำกำไรได้ดีเลยทีเดียวนะคะ พื้นที่ตรงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ทีนี้นะคะ ถามว่าไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทถูกไหม ถูก แพงไหม ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ ย้ำเลยไม่แพงนะคะ พื้นที่สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เจ้าของปลูกปลูกอ้อยเต็มพื้นที่นะคะ อย่างที่หมวยได้ลงคลิปไป ทีนี้นะคะ หมวยจะมานะคะ มาพูดนะคะว่า บริษัทของหมวยนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ถ้าใครนะคะปิดซับซับนี้นะคะในราคาหรือว่าซับอื่นๆในในราคา สิบ ล้านขึ้นนะคะ บริษัทของเรานะคะ ก็จะแถมนะคะ ให้ท่านไปเลยนะคะ English Bulldog หน้าตาแบบนี้นะคะ แถมไม่ฟรีนะคะ ทำวัคซีนไม่ฟรีนะคะนะคะอ่า English Bulldog หน้าตาแบบนี้นะคะ อายุของของเขานะคะ คือ สอง เดือนเราทำวัคซีนเข็มแรกให้นะคะ นะคะ แล้วก็ เราจะปล่อยไปนะคะ อายุไม่เกิน สี่ เดือนนะคะ ถ้าเกิดเกิน สี่ เดือนแล้ว หมวยไม่ปล่อยนะคะ เหตุผลเพราะว่าน้องจะโตแล้วก็จะรู้เรื่องแล้วนะคะ อันนี้ก็ยังเด็กอยู่นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ English Bulldog เนี่ย หมวยจะบอกว่าเขาเป็นหมาน่ารักนะคะ ไม่ดุนะคะ เป็นหมาแบบคล้ายๆกับหมาแบบ หมาใจดี หมา friendly นะคะ น้องชอบเด็กนะคะ ชอบอยู่กับเด็กๆ แล้วก็ติดคนนะคะ นี่ ตัวนี้ชื่อหมูดำนะคะ หมูดำน่ารักนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ English Bulldog นะคะ บางคนไม่ทราบนะคะ ว่าราคาน้องนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ที่เขาซื้อขายกันในตลาดนะคะ ในตลาดนะคะ English Bulldog Standard นะคะ ก็ สองหมื่น ขึ้นนะคะ ตัวละ สองหมื่น ขึ้นนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นหมาสีนะคะ หมาสี English Bulldog นะคะ สีพวก เอ่อพวกสี blue สี lilac อะไรแบบนั้นก็ราคาตั้งแต่ สามหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นะคะ แล้วแต่เกรดนะคะ แต่ทีนี้บอกเลยว่าฟาร์มเรานะคะทำวัคซีนให้ดูแลให้ท่านนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำใบเพชรให้นะคะ เหตุผลเพราะว่าช่วงนี้นะคะโควิดนะคะ มันก็ระบาดนะคะ ไม่ไม่อยากจะออกไปนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านที่สนใจนะคะที่จะเอาน้องไปเลี้ยงนะคะ อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านเองไม่ได้เอาน้องไปปล่อยขายต่อนะคะ <laughs> ก็คือ ไม่ต้องเอาใบเพชรไปก็ได้นะคะ ก็คือทำวัคซีนให้ครบถ้วนนะคะ ดูแลสุขภาพน้องให้ดีวิธีการเลี้ยงนะคะ ถ้าสนใจจริงๆหลังไมค์กันได้ว่าเลี้ยงแบบไหนนะคะ แต่บอกเลยว่าน้องเนี่ย จะเอาไปเลี้ยงแบบสมถุยไม่ได้นะคะ สมถุยคือว่าเลี้ยงตามมีตามเกิดไม่ได้นะคะ เพราะน้องเนี่ยเป็นหมาพันธุ์ที่เอามาจากเมืองนอกนะคะ เอามาบีดสายพันธุ์ในเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องจะอยู่กับความร้อนมากไม่ได้นะคะ อย่างที่ฟาร์มเราจะเปิดแอร์ให้นะคะ เกือบเกือบทุกชั่วโมงเลยค่ะ มีเวลาพักแอร์ไม่ ประมาณสี่ชั่วโมงเองมั้งคะที่พักแอร์ให้น้องอยู่นะคะ นี่นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อ้วนๆตุ้ยๆอย่างนี้เหมือนหมูดำอย่างนี้เลยนะคะ มาเลือกที่ฟาร์มได้เลยนะคะ ถ้าเกิดในอ่าในทุนคนไหนนะคะ ท่านไหนนะคะที่ปิดทรัพย์ของเราราคา สิบ ล้านขึ้นนะคะ ท่านสามารถที่จะมาเลือก English Bulldog ฟรีอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักน่ารักอ้วนๆแบบนี้นะคะ ได้เลยนะคะหนึ่งตัวนะคะ มาเลือกที่ฟาร์มได้เลยนะคะ มีหลายตัวนะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากทรัพย์นะคะ ที่อำเภอนะคะอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่สาม สาม สามเคสที่หมวยมองว่ามันถูกจริงๆ น่าสนใจน่าเล่นทรัพย์นะคะ ทีนี้นะคะ หมวยก็ขอจบการนำเสนอทรัพย์ดันทรัพย์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หมูดำมันร้อน โอเคค่ะ ฝากทรัพย์ด้วยนะคะ น่าสนใจจริงๆ ราคาถูกจริงๆนะคะ สองสามทรัพย์ที่หมวยเสนอไป ขอบคุณค่ะ